เจ็บนะคนอ้วนเนี่ย
นุ่นผิวเหลืองผิวเหลืองสวยแล้วลูก
เขาบอกว่าเขาแพงนะ
คนผิวเหลืองก็ดีคนเชียงใหม่ก็ดี คนเชียงใหม่
ได้แล้วแม่
ตรงนี้มาถึงนานแล้วดิ
มาตั้งแต่ตี 5พี่
แล้วมาถึงเนี่ย
มาตั้งแต่ตี 5แล้วก็มาไหว้ไปกงมาแล้วมาไหว้กงมา
เมื่อวานรถเยอะ คนรู้จักกันเข้ามาเยอะเหมือนกันครับ
แม่แล้วเดี๋ยวไปไหว้จะเป็นจิว แล้วไปไหว้สี
พอจิ๋วอยู่ดีกันเลย
ไม่ นั่งก่อนเลยมาเหยียบ เตรียมลังไว้
ตะพดก็เมื่อกี้ตะพดครั้งก่อนตะพดก็ให้เหยียบหลังเมื่อกี้ แกอยู่เยอะก็ไม่กล้า
เหยียบหลังเลยดิพด
ไปขึ้นไปมาดิ
ไม่ใช่เหรอ
ไปเจ๊ถ่ายรูปยากมากเลยไม่ถ่ายแล้วเมื่อกี้แม่ถ่ายแล้ว
ไม่เป็นไรมากนะ
นั่งกระโดดไม่กระโดดนั่งเลย
ไม่หรอกเพอไอ้พรชันเข่าให้พี่มันเหยียบกันหมอนเหยียบไป
ไปลงมาใหม่ถ่ายรูปก่อน
เมื่อกี้ตะพดทำอยู่
ลงมาเร็ว
ไปลงไปลงไปใหม่ลงไป
ไม่พรชันเข่าให้พี่ไม่ให้พี่หมอเหยียบเลยพรชันเข่าใน
รับหน่อยรับหน่อย
อุ้มให้ก็ไม่เอาอีก
ก็เจ็บตัวอีกอ่ะ ไอ้พ่อมึงกล้าคิดว่า
ถ้าเราสาว
แบบนี้นะแต่เป็นล้มทับเลย
ถ่ายไปทำไมอ่ะ
นั่งเด็กๆนั่ง
ถ่ายเสีย